สวัสดีค่ะ เอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคันนี้เลย คันนี้นะคะเป็น Toyota Camry นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว G ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถนะคะ Camry ปี สิบสาม นะคะ ราคาถูกนะ คุณภาพเกรด A แนะนำที่นี่เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ย่านมีนบุรีเลย จะพามาชมตัวรถนะคะ ภายในแล้วก็ภายนอกของคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟคันนี้นะคะ ตัวไฟเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ด้านในของดวงไฟคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับลูกแก้วที่อยู่ในไฟเลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ คาดด้วยโครเมียมเลย กระจังหน้าคันนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ทั้งหมด เจ็ด เส้นนะคะ ถือว่าคมมากๆเลยนะ คันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองนะคะ พร้อมโลโก้ตรงกลางนะคะของ Toyota เลย ป้ายทะเบียนนะคะ ลูกค้าจำป้ายทะเบียนนี้ไว้นะ แล้วก็มาถามเอิญได้เลย สองกไก่ออ่างนะคะ หนึ่งแปดห้าแปด พาชมรอบคันของคันนี้กันนะคะ คันนี้เป็นสีเทานะคะ เดิมๆทั้งคันเลย ไฟตัดหมอกนะคะ สองฝั่งเลยนะ สวยๆเลยนะสำหรับคันนี้ ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นแม็กของ Toyota Camry เลย แล้วก็ตัวยางนะคะ คันนี้ได้ยางปี สิบเก้า ก็ถือว่ายังใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ โครงสร้างคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ให้ชมภายใน เดิมๆทั้งคันนะ คันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ ติดโลโก้ข้างๆรถมาให้ด้วยเลย ไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้าง คันนี้มีนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นสี อ่า ตัวกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย พร้อมกับคาดโครเมียมนะคะ รอบกระจกนะคะ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ รอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกเดิมๆนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอน ที่จับเป็นโครเมียมเลย เรียบหรูมากนะคะสำหรับคันนี้ เดิมๆเลยนะคะ คันนี้เป็นยาง สิบเก้า ทั้งหมดเลยนะ ทั้งสี่เส้นนะ ชมด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นปีโฉมเดิมนะคะ จะยังไม่มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะ อันนี้แจ้งลูกค้าตรงๆเลย ท่อนะคะ เป็นท่อเดิมๆ ด้านหลังถือว่าไฟโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะ พร้อมโลโก้ข้างหลังนะคะ จะมีมาพร้อมกับตัว Toyota นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G คาดด้วยโครเมียมนะคะ ถือว่าเรียบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พร้อมโลโก้ข้างหลังนะคะของ Camry เลย ให้ดูรอบคันของคันนี้กันนะคะ แม็กเดิมๆ แต่ว่าตัวยางก็ได้ปี สิบเก้า นะคะ โครงสร้างด้านในนะคะ เดิมๆเลย อันนี้จะมามีตัวเสริมนะคะ ในส่วนของโครเมียมคาดด้านล่างเลยนะคะ กระจกเดิมๆนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ทุกอย่างครบเลย เดี๋ยวพาชมด้านในของคันนี้กันนะคะ พาชมด้านในของตัวรถกันค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ประตูนะคะ เป็นประตูเดิมๆของตัวรถเลย แล้วก็ภายในของคันนี้นะคะ จะเป็นทูโทนนะคะ ตัดสองสี สีดำตัดสีเบจเลย พร้อมกับ ออยออโต้นะคะ ก็คือเป็นออโต้ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่ตัวเลยนะ มีปุ่มนะคะ ล็อกรถในรถ แล้วก็ปลดล็อกในรถเลยนะคะ กระจกพับนะคะ เป็นไฟฟ้าด้วย ที่จับคาดนะคะ เป็นโครเมียม ภายในคันนี้เดิมๆเลยนะคะ พร้อมพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะ ในส่วนของพวงมาลัยได้เลย พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยหนังด้วยนะ เป็นพวงมาลัยหนังพร้อมกับตะเข็บสีดำ ในส่วนของตัวแอร์นะคะ ช่องแอร์ตรงกลางนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นทรงสี่เหลี่ยม ถือว่าออกแนวแบบเรียบหรูมากๆสำหรับคันนี้ พร้อมกับหน้าปัดนะคะ เป็นตัวนาฬิกานะ วิทยุคันนี้เป็นวิทยุเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของโซนเก็บของนะคะ จะมีเป็นซ่อนให้หมดเลย ถือว่าดีมากๆ ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ปิดไว้ก็ได้ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้จะเป็นออโต้ขั้นบันไดจะยังไม่ใช่ถุงนะ แต่ว่าถือว่าเป็นเครื่องที่ใหม่อยู่แล้วค่ะ เป็น สองจุดศูนย์ จี มีช่องเก็บของตรงกลางให้นะคะ ก็คือใส่แก้วได้เลย วางแก้ววางขวดน้ำได้เลย สำหรับคันนี้ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็ปิดไว้ได้ค่ะ ในส่วนของ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้จะมีไว้ให้ลูกค้าเลยตรงกลาง แล้วก็ เป็นเหมือนกับที่เขี่ยบุหรี่นะคะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะ จะอยู่โซนกลางของตัวรถนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจนะ เบาะหนังสีเบจพร้อมตะเข็บด้ายของคันนี้เป็นสีขาวเลย ภายในคือแบบยังใหม่กิฟอยู่เลยนะคะสำหรับรถปี สิบสาม คันนี้นะ คุณภาพดีอย่างแน่นอนค่ะ ช่องเก็บของนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆ จะมีเอกสาร ลูกค้าจะใส่เอกสารก็ได้ หรือว่าจะใส่ของจุกจิกได้เลยนะสำหรับคันนี้ ในส่วนของตรงกลางนะคะ ก็จะมาพร้อมกับที่วางไหล่ คือขับสบายแน่นอนสำหรับลูกค้าที่ใช้รถวิ่งระยะทางไกลนะคะ ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าลูกค้าจะเก็บของด้านล่างด้วยก็ได้นะ ช่องเก็บของถือว่ากว้างมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะ มีปรับได้ด้วยนะคะ เลื่อนลงเลื่อนขึ้น เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ถือว่า ดีมากๆ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ในส่วนของตัวไฟคันนี้นะคะ ก็จะมีไฟ ส่องแผนที่มาให้ตรงกลางนะคะ เปิดพร้อมกันได้เลย แล้วก็มีช่องใส่เป็นแว่นตาตรงกลางเลยนะคะ จะมีในส่วนของตัวกระจก คันนี้เป็นกระจกก็คือเป็นเหมือนกับกระจกไฟฟ้าเลยนะ ตัวนี้ก็ ถ้าลูกค้าปิดเปิดก็จะมีไฟตรงกลางมาให้สำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งหน้าในรถนะคะ ตอบโจทย์มากๆ มีภรรยามีแฟนนะคะ นั่งแต่งหน้าในรถได้เลย แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ยังอยู่ครบนะ ราวที่จับนะคะ จับข้างก็จะมีทั้งหมดสามตัว มีหนึ่ง แล้วก็สองด้านหลัง แล้วก็มีไฟตรงกลางมาให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับด้านหลัง จะมีในส่วนของที่จับนะคะ ทั้งหมดสามฝั่งนะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน เบาะหนังขัดใหม่หุ้มใหม่กิฟเลยสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถคันนี้ให้ดูกันนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะเป็นกุญแจอยู่นะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับฟังก์ชันค่อนข้างที่จะหลากหลาย ลูกค้าเห็นเลขไมล์อาจจะตกใจนะคะ ว่าทำไมคันนี้ถึงเลขไมล์เยอะจัง แต่ถ้าเทียบจริงๆ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ ลูกค้า อาจจะเป็นรถระยะ แปด ปีก็จริง แต่ว่าเขาใช้งานกันใช้งานตลอด คือเครื่องคันนี้แน่นแล้วก็นุ่มมากๆนะคะ ฟังก์ชันคันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆ แต่ก็ถ้าเฉลี่ยกับเลขไมล์นะคะ คันนี้เลขไมล์ก็ถือว่าวิ่งปีละประมาณ สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพัน โล อันนี้ก็จะมีเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงให้นะคะ แล้วก็ปรับแอร์ เพิ่มแอร์ปรับแอร์ได้เลย สำหรับคันนี้ถือว่า ดูดีมากๆ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะ ว่าจะเดิมๆยังไง แล้วก็พื้นที่เก็บของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะ พาลูกค้ามาชมนะคะ ในส่วนของที่เก็บของด้านหลังของคันนี้กันนะ ในส่วนของที่เก็บของของ Camry นะคะ จะตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถระยะไกลหรือขับในกรุงเทพแล้วก็มีสัมภาระเยอะหรือจะออกต่างจังหวัดนะคะ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอน เพราะภายในของคันนี้นะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆเลย เดิมๆทั้งคันนะคะ เดี๋ยวพาดูโครงสร้างของคันนี้กัน ในส่วนของโครงสร้างฝากระโปรงนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆนะคะ ที่ติดมากับตัวรถเลย ไม่มีน็อตหลวมอย่างแน่นอนนะคะ แน่นทุกตัว มีในส่วนของแผ่นกันความร้อนติดมาให้ลูกค้าภายในหลังรถเรียบร้อยเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักตีลังกามาอย่างแน่นอนนะ เม็ดอาร์คสวยๆเรียงกันเลยนะคะ วิธีการดูนะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์คนะคะ ถ้าเกิดว่าเม็ดอาร์คยังเรียงกันนะคะ สวยๆอยู่ครบขนาดนี้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายหนักมาอย่างแน่นอน แต่วิธีการดูนะคะ ให้ลูกค้าดูสองฝั่งของรถเลยนะ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ คันนี้นะคะ เดิมๆทั้งคัน มีพื้นที่เก็บของให้ด้านในถือว่ากว้างขวางมากๆเลย เดี๋ยวพาชมห้องที่เก็บยางอะไหล่กันนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่ให้กับลูกค้าเลย แล้วก็แม่แรงเครื่องมืออยู่ด้านหลัง ครบเลยนะ คันนี้นะคะ ยางอะไหล่คันนี้นะคะ เป็นยางมิชลินด้วย ในส่วนของตัวปี ตัวปีก็ถือว่าได้ปีใหม่เลยนะคะสำหรับยางเส้นนี้นะ ที่เป็นยางอะไหล่ ให้ดูห้องสีนิดนึง ห้องสีที่ด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวสีนะคะ ที่เก็บยางนะคะ ให้ลูกค้าดูเลยนะ ว่านี้ไม่มีรอยพ่นสีนะคะ เป็นรอยเดิมๆของรถเลย มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าคุณภาพตัวรถคันนี้นะคะ ที่ลูกค้าได้ไปนะคะ ใช้งานได้อีกหลายปีอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวรถนะคะ สภาพเดิมๆโครงสร้างทุกอย่างภายในนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะ พาลูกค้ามาชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันนะคะ Camry จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะจะเป็นฝากระโปรงแบบโช้ค slope มาเลย จะดีตรงที่สะดวกสบายเราไม่ต้องไปพยุงตอนที่เราจะเปิดฝากระโปรงนะคะ ให้ลูกค้าดูชมโครงสร้างก่อน โครงสร้างนะคะ เดิมๆเลยน็อตเดิมๆนะคะ จากโรงงาน ไม่มีน็อตหลวมอย่างแน่นอน เพื่อการันตีนะคะ ว่าตัวรถคันนี้นะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะ เม็ดอาร์คนะคะ ทุกอย่างเรียงกันสวยๆเลยอยู่ครบเลยนะ มีแผ่นกันความร้อนนะคะ ติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะ ภายในของคันนี้นะคะ ถือว่าเดิมๆสภาพใหม่มากๆ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย ตัวน็อตนะคะยังอยู่ครบนะคะ ติดเรียงกันสวยๆ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ให้ชมนะคะ อันนี้ยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆนะคะ คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ น็อตเดิมๆนะคะ มีรอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ตัวน็อตน็อตเดิมๆน็อตแน่นด้วย ตัวเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เป็น สิบหก วี ด้วย อันนี้ฝาครอบเรียบร้อย ทุกอย่างภายในห้องเครื่องคันนี้ถือว่าดูดีมากๆ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ครบเลย ลูกค้าได้ไปประทับใจถูกใจแน่นอนนะคะ วิ่งระยะไกลนะคะ ทนทานอย่างแน่นอน อันนี้ก็จะมีในส่วนของที่ครอบมาให้ลูกค้าเรียบร้อย ครอบขั้วบวกนะคะขั้วลบไม่มีอยู่แล้ว แต้มสีจากโรงงานนะคะ ด้านข้างเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆนะคะ โครงสร้างคันนี้โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะ ภายในคันนี้นะคะ ถือว่าเดิมๆสวยๆเลยนะคะ อันนี้ขั้วแบต ทุกอย่างภายใน ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถนะคะ ที่ราคาถูกคุณภาพเกรด A นะคะ แนะนำที่นี่เลยเนาะสำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังสนใจตัวรถคันนี้นะคะ TOYOTA CAMRY ปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G ในส่วนของราคานะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้าลูกค้าที่ดูเป็นเงินสดนะคะ คันนี้จะยังไม่ได้รวมในส่วนของภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าอยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ย่านมีนบุรีเลย หรือลูกค้าที่สนใจคันนี้อยากจะดูรูปภาพของคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์มือถือ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย หรือจะแอดไลน์ผ่านเบอร์มือถือเบอร์นี้ได้เลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ